สวัสดีครับทุกคนนะครับค่ำคืนนี้ครับตีสองตรงนะฮะฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมีเกมของเชลซีกับเรอัลมาดริดนะครับ รอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะทุกคนตอนนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่เข้าไปชิงชนะเลิศแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ก็ตอกย้ำชัยชนะเหนือ เปแอสเชไปสองประตูต่อศูนย์นะครับคืนนี้จะเป็นเกมของเชลซีกับมาดริดบ้างนะครับมาดูแฮนดิแคปกันหน่อย เปิดออกมานี่มีอยู่สี่เลทนะครับก็คือมีเชลซีต่อปอแล้วก็เชลซีต่อครึ่งลูก นะครับแล้วก็มีเลทราคาเสมอแล้วก็เลทที่เชลซีต่อครึ่งควบลูกเอ๊ะมันเทไปทางฝั่งเชลซีซะเยอะเลยนะครับเนี่ย ก็ถือว่าเชลซีเองเนี่ยถ้าพูดถึงจากเกมแรกก็บุกไปได้อเวโกมาด้วยนะเสมอมัน หนึ่งหนึ่ง นะครับอ่ะเดี๋ยวดูเลท จ่ายนิดนึงก็แล้วกันนะฮะอย่างที่เชลซีต่อปอนะครับจ่ายเชลซีอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับส่วนมาดริดจ่ายลบ ศูนย์จุดเก้าสี่ ตัวแดงนะครับมาดริดเนี่ยจ่ายเต็มนะครับ ส่วนเลทครึ่งลูกนะฮะเชลซีก็จ่ายเต็มนะครับจ่ายที่ลบ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ตัวแดงส่วนฝั่งมาดริดจ่ายที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็เลทเสมอนะครับราคาเสมอเนี่ยฝั่งเชลซีจ่ายที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ ส่วนฝั่งมาดริดจ่ายลบ ศูนย์จุดหกห้า ตัวแดงครับ แล้วก็เลทที่เชลซีต่อครึ่งควบลูกนะครับอันนี้จะแพงหน่อยนะ จ่ายเชลซีอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดห้าเจ็ด ตัวแดงนะครับแล้วก็จ่ายฝั่งมาดริดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสอง เออนะฮะนี่คือเลทที่เปิดมานะครับให้เลือกได้ลุ้นกันสี่ตัวเลยนะครับสี่แบบสี่แฮนดิแคปครับ ส่วนเลทสกอร์สูงต่ำนะครับยิงมากยิงน้อยที่เปิดมาก็มีสองลูกครึ่งนะครับสกอร์สูงสกอร์สูงสองลูกครึ่งจ่ายดีด้วยครับจ่ายที่ลบ ศูนย์จุดเก้าห้า แต่ว่าต้องยิงรวมกันสามประตูนะครับแล้วก็มีเลทที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับ เชียร์ยิงสูงเนี่ยจ่ายที่ ศูนย์จุดแปดสอง นะครับยิงน้อยจ่ายที่ลบ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ตัวแดง แล้วก็เลทสองลูกครึ่งควบสามโอ้โหนี่อาจจะต้องยิงรวมกันสามประตูแล้วก็ถึงสี่ประตูถึงจะได้แบบเฮเต็มๆอ่ะนะครับแต่จ่ายดีนะครับจ่ายลบ ศูนย์จุดหกเก้า ตัวแดงครับจ่ายเต็มแล้วก็เลทสกอร์สูงสองลูกนะครับจ่ายที่ ศูนย์จุดห้าหก นะครับก็ถ้าสกอร์สูงสองลูกอาจจะได้น้อยนะ แต่ว่าเหมือนแบบค่อนข้างชัวร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะส่วนถ้าเชียร์เชลซีจบเก้าสิบนาทีชนะนะครับจ่าย สองจุดสองห้า ถ้าเชียร์มาดริดจ่าย สามจุดสองศูนย์ เชียร์เสมอจ่าย สามจุดสี่ห้า ครับ สกอร์จบเลขคี่จ่าย ศูนย์จุดแปดเก้า แล้วก็จบเลขคู่จ่ายลบ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ตัวแดงนะครับนี่คือเลทนะครับเก้าสิบนาที ทีนี้มาดูสี่สิบห้านาทีกันหน่อยสี่สิบห้านาทีเนี่ยก็มีเลทที่เชลซีนะครับต่อปอนะครับจ่ายลบ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ตัวแดงเลทราคาเสมอฝั่งเชลซีจ่าย ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ฝั่งมาดริดจ่ายลบ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ตัวแดง เชลซีบังคับชนะครึ่งแรกนะครับต่อครึ่งลูกจ่ายลบ ศูนย์จุดห้าสาม ตัวแดงนี้ได้เต็มส่วนมาดริดจ่ายที่ ศูนย์จุดสี่ห้า นะฮะ แล้วก็สกอร์สูงต่ำอ่ะเดี๋ยวโทษทีทุกคนเดี๋ยวมันเด้งออกมาอ่ะผมย้อนกลับมาก่อน อ่ะโอเคมาดูตรงนี้นะครับสกอร์สูงต่ำนิดนึงแล้วกันในครึ่งแรกนะครับก็มีหนึ่งลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งนะครับมีอยู่สาม rate นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็น rate การจ่าย อ่ะด้านบนก็เป็นสกอร์สูงด้านล่างก็เป็นสกอร์ต่ำนะฮะ ส่วนเชียร์เชลซีชนะครึ่งแรกนะฮะจ่ายที่ สองจุดแปดห้า เชียร์มาดริดชนะจ่าย สามจุดแปดห้า แล้วก็เชียร์เสมอจ่าย สองจุดหนึ่งสาม นะแฮนดิแคปเปิดมานะครับค่อนข้างที่จะเอียงไปทางฝั่งเชลซีนะถ้าพูดถึงภาพรวมๆนะครับ ส่วนหนึ่งผมว่าเพราะว่าเกมแรกอ่ะคู่นี้ เล่นที่บ้านของมาดริดเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง นะเชลซีได้ away goal นะครับแล้วก็ล่าสุดเชลซีเล่นในบ้านในพรีเมียร์ลีกก็ชนะฟูลแลมมา สองศูนย์ ห้าเกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับ มีชนะแมนซิตี้ได้ด้วยใน เอฟ เอ Cup แล้วก็มีอาจจะมีหลุดในคือเสมอไบรตันนะครับแล้วก็กลับมาชนะเวสต์แฮมได้ นะห้าเกมชนะสามเสมอสองยังไม่แพ้นะครับส่วนมาดริดเนี่ยล่าสุดชนะโอซาซูน่ามา สองศูนย์ นะครับก็ถือว่ากลับมามีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในเกมแรกเล่นในบ้านแต่ว่า โดนเสีย away goal มานะเสมอ หนึ่งหนึ่ง แต่ว่า เกมมันยังไม่ขาดนะผมว่ามันยังออกได้สามหน้านะครับอ่ะส่วน head to head เจอกันนี่นะครับนัดล่าสุดนัดแรกเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ก่อนหน้านั้นมีมาดริดชนะ สามสอง แล้วก็ชนะ สามหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นเกมอุ่นเครื่องนะ ไอ ซี ซี ครับนะครับเกมอุ่นเครื่องนะครับ อ่ะทีนี้กลับมาดู rate นิดนึงแล้วกันนะครับแหมเขายังให้เชลซีเหนือกว่าแต่ผมมองว่าเกมเนี้ยมาดริด ผมว่าค่อนข้างพร้อมแล้ว แล้วยังเชื่อลึกๆว่ามาดริดเนี่ยจะไม่แพ้ในเกมนี้นะครับ ส่วนจะได้เข้ารอบชิงชนะหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เดี๋ยวต้องไปลุ้นเก้าสิบนาทีแต่ว่าถ้า rate เปิดมาแบบนี้ยังน่าเชียร์เรอัลมาดริดอยู่เพราะฉะนั้นนะครับทีเด็ดบวกสิบสำหรับค่ำคืนนี้ผมให้เลือกเชียร์ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับ และอย่าลืมนะครับทุกคน ลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ